ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆทุกคน วันนี้อยู่ที่สวนดุสิตอรุณนะจ๊ะ อากาศเย็นๆสบายนะคะ เมืองไทยช่วงปลายปีเนี่ย ตุลาพฤศจิกาเนาะ นี่ เซ็นทรัลพาร์คค่ะ เออ สีลม ดุสิต ดุสิต สวนดุสิตอรุณนะ Scan to make a wish เออ มีไอเดียดีๆนะคะ เออ work การงาน well การ การเงินเหรอคะ healthy สุขภาพดี happiness ความสุข แล้วก็ love ทำไมเอ่ย เป็นการแยกขยะหรือเปล่าเนาะ นะ นะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจมา เอากำลังใจดีๆมาสร้างเสริมพลังงานที่นี่คือสวนดุสิต นี่เขาไต่ขึ้นไปถึงข้างบน ข้างบน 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 นู่นเลยนะ นี่คือตึกของดุสิตธานีนะคะ มองจากข้างล่างนี่คือชั้นสี่ มองจากชั้นสี่นะคะ ชั้นสี่ก็จะมองไปทางนี้ก็จะเห็นนี่เลย วิว เอ่อ สวนลุม เนี่ย สวนลุมแล้วก็ถนน ถนน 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 ถนนพระรามสี่ รถติด รถติดแบบนี้ ฮ่า ฮ่า เอ่อ สะพานไทยญี่ปุ่นเนาะ ความร่วมมือของไทยกับญี่ปุ่นสร้างสมัยไหนเนาะ สมัยก่อนมีรถไฟฟ้าอีกค่ะ อ้าว เขากำลังบูรณะ กำลังทาสีใหม่แน่เลยอ่ะ เออ พระรูปของรอ รอหกเนี่ย นี่รั้วแดงๆตรงนั้นก็คือ สวนลุมพินีค่ะ เออวิบอผ่านไป ผ่านไป เขากำลังจะไปดุสิต เอ้ยไม่ใช่ เขาจะไปจุฬานะคะ จากนี้เห็นตึก ตึกใหญ่ๆสีฟ้าก็คือตึก ตึกสกเนาะ จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ สวนดุสิตไป เดี๋ยวย่าพาเดินข้างใน ดุสิตธานีแบงคอก yeah here I am นะ นี่ค่ะ ทุกคนทุกคนนะ มุมกว้างๆ happy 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 happiness นะ สวนดุสิต สวนดุสิต <laughs> ไม่ใช่สวนดุสิตนะคะ เขาเรียกว่าสวน เอ่อ อะไรนะ สวนอรุณ อรุณ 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 อรุณยามเช้านะคะ สวนดุสิตอรุณ <laughs> เอาภาษาอังกฤษปนกับภาษาไทยนะ ก็คือ early in the early early morning นะ morning morning เติมความสุขกันนะจ๊ะ ทุกคน ความสุขก็คือสุขกายสุขใจ โอ้นี่ไงต้นชงโค ต้นชงโคเคยไปดูของใครนะ เขาบอกว่า เอ่อ ชงโคกับอะไร อะไรอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกัน จริงๆชงโคก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นขึ้นไปเลยเนี่ย ยาวสูงนะคะ กิ่งก้านเขาจะสูงขึ้นอย่างนี้ แบบนี้นะคะ นี่นี่ ตัวของดุสิตธานีอยู่ข้างบนนู้นนะคะ เอ่อ มาอยู่ใกล้อย่างนี้เราไม่เห็นยอดของ นะ ปกติเราจะดูยอดเขาเป็น เอ่อ เป็นเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของเขาอะ <laughs> นะ เราขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ขึ้นมาไต่ขึ้นมาชั้นห้า นี่ เป็นสวนแบบว่าให้เดินออกกำลังกายได้พอหอบเล็กน้อย <laughs> นะทุกคนทุกคนนะแข็งแรงกันทุกคนทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ เหมือนเราไปเที่ยวสวนลุมแหละนะแต่ว่าของของห้างก็สามารถจะ ใช้บริการเข้าไปในนู้นได้ <laughs> มีน้ำตก มีน้ำตกน้ำตก สบายสบายอุ้ยมีดอกด้วยอันนี้คือต้นอะไร ใครรู้บ้างอ้าวดอกไม้มีสีม่วงด้วย ม่วงขาวม่วงขาว งามตานี่จ้ะสวนแบบนี้ นี่มีทางเดินสองทางแยกขึ้นไป จะขึ้นหรือก็จะลงอันนี้ก็ลงบันไดลงไป ลงบันไดไปมุมนี้ก็จะเห็นนู่น ตึกวิวสวยๆนะคะ เออเขาก็เข้าใจทำนะ ให้มันเป็นแบบว่าเออ รับอากาศดีๆนี่ น้ำสะอาดสะอาด ดูแล สิ่งแวดล้อมนะ ให้ผู้ใช้บริการให้คนกรุงเทพมา เอ่อฟอกปอด <laughs> นี่เอาต้นไม้ใหญ่บางต้น ปลูกลงไป ก็น่าจะมีแบบว่าเอ่อภาชนะนะเก็บดินเก็บความชุ่มชื้นให้กับต้นด้วยต้นก็จะได้อยู่กับเราได้นะคะมุมนี้ก็สวยๆนะคะ เห็นตึกภปรอยู่ฝั่งกันนู้นนี่ตึกภปรอยู่ฝั่งกันนู้นนั่นนั่นนั่นเราขึ้นมาตรงนี้หน่อย น่าโอเคตรงนี้ก็สวยๆนะคะ เนินค่ะภปร ตึกภปรตึกสกอยู่คู่กันนะคะ ขึ้นไปได้อีกนะคะเนี่ยขึ้นไปได้อีกก็มีน้ำตก อันนี้ประตูเข้าห้าง อันนี้เข้าห้างได้ ชั้นประมาณชั้นห้าแหละนะเมื่อกี้เราขึ้นมาจากชั้นสี่ชั้นห้าประมาณนี้นะ ชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก ตรงนี้ขึ้นไปได้อีกเราหาทางขึ้นกัน อืม ไป walking walking นี่น้ำตกน้ำตกอันนี้ไหลลงมา แล้วก็เชื่อมต่อไปตรงนี้ ไหลลงไป นี่ค่ะ เสียงน้ำไหลเสียงน้ำตก สดชื่นสดชื่นนี่ค่ะเราออกมาจากห้างเซ็นทรัลพาร์ค อืมนะมันเชื่อมกันเชื่อมกัน นี่ค่ะว้าว walking walking มันจะเป็นโซนอาหารหรือเปล่าโซนนี้นะ เซ็นทรัลพาร์คย่า นี่นะคะ ลุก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  นั่นน่ะแต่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 ขึ้นไปบนนู้น นะวิวสูงสูงนะคะ วิวสูงสูงอ๋อมาสัตว์เลี้ยงมาเดินจูงได้นะคะ สัตว์เลี้ยงมาจูงได้นะคะเลียเบียบ เอามาเขตดุสิตได้มาวิ่งมาออกกำลังกายได้ นะ เสร็จแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยในห้างให้เขาหน่อย <laughs> นี่ค่ะ เข้าไปในนี้ก็จะเป็น ประมาณโซนอาหารร้านอาหารนะเนี่ยเคยมาเดินใช้ ใช้บันไดขึ้นมาไต่ไต่ไต่ขึ้นมาคือไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้นลิฟต์ นะขึ้นบันไดมาก็จะเห็นมุมมามุมนี้ก็จะมีเสียงเพลงอะเนาะในห้าง นะคะนี่นี่ บางมุมยังไม่ได้เปิดนะคะในห้างนี่นี่ค่ะ นี่ด้านบนชั้นหก ชั้นหกชั้นเจ็ดแล้วแหละอืม ยังไม่แน่ใจ <laughs> เออห้างนี้เขาก็ทำสูงสูงแนวสูงสูงสูงขึ้นมาแล้วก็บันไดเยอะๆนี่แนวบันไดเยอะๆว้าว ว้าว เนาะแล้วก็ออกมานี้ ออกมามุมนี้ก็ไปสวนข้างบน นะจ๊ะทุกคนทุกคน เอาความสุขความเจริญเอาความแข็งแรง มาฝากทุกคนนะลมเย็นๆดูแลสุขภาพจ้ะ นะครับ นี่ค่ะมุมนี้มุมนี้เขาจะมีแบบว่า เอ่อล็อกให้เรานิดนึงออกไปดูได้ ประมาณนี้นะคะ ดุสิตธานี ไม่แน่ใจว่าที่เขากั้นไว้นี่คือเป็นโซนของโรงแรมหรือยัง นะคะ เออรายละเอียดของของอาคารเนี่ยเราไม่แน่ใจเพราะว่าเขายังไม่เผยแพร่ นะคะรู้ว่านี่คือดุสิตธานีนะจ๊ะนะจ๊ะอยู่มุมนี้ก็จะเห็นเยอะๆ ประมาณนี้เอ๊บเอ๊บจริงมันขึ้นไปได้อีกนะเนี่ย เนี่ยขึ้นไปได้อีกขึ้นไปได้อีกขึ้นไปได้อีกนะคะ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ไปข้างบนขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นได้อีก หลายมุมนะคะไว้โอกาสต่อต่อไปย่าจะพาขึ้นไปอีก หาขึ้นไปหาขึ้นไป เนาะขึ้นไปสูงๆกันเลย นะจ๊ะทุกคนทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ Love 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 นะ everyone bye bye see you next time bye.